สำหรับมะเขือพวงนะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับในมื้อนี้เราก็สิมาสาธิตวิธีการชำด้วยน้ำให้เบิ่งเป็นวิธีการชำที่เฮ็ดได้รวดเร็วที่สุดแล้วก็เฮ็ดได้ที่ละหลายๆออกหากได้เร็วสำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราก็กรอกน้ำใส่ในขวดเติมให้ได้ปริมาณนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการเตรียมกิ่งพันธุ์ริบใบออกเพื่อลดการคายน้ำให้เหลือไว้ สามถึงสี่ ใบทำการปาดแผลบริเวณที่ให้เขาเกิดรากปาดออกเฉียงๆในลักษณะนี้ต่อไปเราก็จะใส่บักนุนมารัดบริเวณกิ่งพันธุ์เพื่อซอยในเรื่องของการลดการคายน้ำระยะที่เราสิพันบักนุนก็อยู่ประมาณครึ่งของกิ่งพันธุ์จากนั้นเราก็เสียบลงไปในขวดพยายามจะให้กิ่งพันธุ์นะครับไม่ชิดกับขวดเพราะว่าอาจสิเฮ็ดให้กระทบต่อการออกรากให้อยู่ประมาณกึ่งกลางครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนำไปตั้งที่ร่มลำไรมีแสงส่องถึงครับและนี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ตัวอย่างนะครับที่เราชำมาแล้วสองอาทิตย์ก็สังเกตว่าเริ่มออกรากแล้วในลักษณะนี้เราก็สามารถย้ายออกไปปลูกหรือว่าย้ายออกไปชำในกระถางตัวได้เลยนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้พร้อมที่สิปลูกก็สามารถอยู่ในขวดได้เป็นเดือนครับจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งแล้วนะครับถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการชำมะเขือพวงด้วยน้ำครับสำหรับมะเขือพวงนะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีบ่ว่าสิเป็นการเพาะเมล็ดการชำหรือว่าการตอนกิ่งการชำด้วยน้ำเป็นวิธีการชำที่เฮ็ดได้รวดเร็วที่สุดแล้วก็เฮ็ดได้ที่ละหลายๆออกหากได้เร็วในมื้อนี้เราก็สิมาสาธิตวิธีการชำด้วยน้ำให้เบิ่งครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีกิ่งพันธุ์น้ำเปล่าขวดน้ำพลาสติกขวดใสหกร้อยมิลลิลิตรบักนุนสุดท้ายก็จะเป็นคัตเตอร์ครับ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเขาก็กรอกน้ำใส่ในขวดคือจากปากขวดมาถึงบริเวณที่ปริมาณน้ำกับประมาณหนึ่งนิ้วขั้นตอนต่อไปนะครับเขาก็ทำการเตรียมกิ่งพันธุ์สำหรับกิ่งพันธุ์ก็ควรที่จะเลือกเอากิ่งที่บ่อ่อนจนเกินไปหรือว่ากิ่งที่บ่แก่จนเกินไปเขาตัดมาประมาณสามสิบเซนก็ควรที่จะตัดมาแบบสดๆเพื่อว่าบ่ให้มันเหี่ยวจนเกินไปหลังจากที่เขาได้กิ่งพันธุ์มาเขาก็ทำการริบใบออกเพื่อลดการคายน้ำให้เหลือไว้ สามถึงสี่ ใบความยาวของกิ่งพันธุ์ครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนจากนั้นเขาก็สิทำการปาดแผลบริเวณที่ให้เขาเกิดรากปาดออกเฉียงๆในลักษณะนี้ต่อไปเขาก็สิใส่บักนูนมารัดบริเวณกิ่งพันธุ์เพื่อป้องกันบ่ให้เวลาเขาเสียบลงไปในขวดกิ่งพันธุ์เอ็นซ้ายหรือเอ็นขวาสองก็คือซอยในเรื่องของการลดการคายน้ำสำหรับผู้ใดบ่มีบักนนก็สามารถใส่ฟองน้ำแทนได้หรือว่าสำลีก็ได้ระยะที่เฮาสิพันบักนนก็อยู่ประมาณครึ่งของกิ่งพันธุ์จากนั้นเฮาก็เสียบลงไปในขวดพยายามจะให้กิ่งพันธุ์นะครับไม่ชิดกับขวดเพราะว่าอาจสิเฮ็ดให้กระทบต่อการออกรากให้อยู่ประมาณกึ่งกลาง ครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรมีแสงส่องถึงบ่ควรที่นำไปตั้งบริเวณแดดจ้าเพราะสิเฮ็ดให้กิ่งพันธุ์ของเราเหี่ยวตายได้ในระหว่างที่เราชำอยู่นะครับถ้ามีน้ำลดลงไปเราก็สามารถเติมน้ำได้ระยะเวลาในการออกรากก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์รากเขาก็สิเริ่มออกหลังจากที่มันเริ่มออกรากเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยถ้าผู้ใดบ่ทันได้พร้อมที่สิปลูกก็สามารถอยู่ในขวดได้เป็นเดือนแค่เราเติมน้ำลงไปนะครับ ครับและนี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ตัวอย่างนะครับที่เราชำมาแล้วสองอาทิตย์ก็สังเกตว่าเริ่มออกรากแล้วในลักษณะนี้เราก็สามารถย้ายออกไปปลูกหรือว่าย้ายออกไปชำได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่งรากหากที่มันออกมันก็สิออกบริเวณด้านข้างจังซี่นะครับในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปปลูกหรือว่าไปชำต่อในกระถางได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ทำการชำเป็นตัวอย่างให้เบิ่งหลังจากที่มันออกรากแล้วเราก็สินำมาชำใส่ในกระถางซึ่งขนาดความกว้างของกระถางก็อยู่ประมาณสี่นิ้วผู้ใดมีถุงดำก็สามารถชำใส่ในถุงดำก็ได้การเจาะรูนะครับเราก็สิเจาะให้ได้ขนาดสำรากที่มันออกมานะครับสำหรับดินที่เราสินำมาชำเราควรสิปรุงดินให้มีความโปร่งดินของผมมื้อนี้ก็ใส่เป็นหนาดินกับแกลบดำต่อไปนะครับเราก็ทำการบีบบริเวณโคนครับให้แน่นจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ หลังจากที่เราย้ายต้นพันธุ์ลงใส่ในกระถางเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ห่มลำไรใส่ระยะเวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถย้ายลงไปปลูกได้หรือผู้ใดบ่พร้อมปลูกก็สามารถเลี้ยงไว้ในกระถางได้โดนนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็สามารถขยายพันธุ์พืชได้หลายชนิดบ่ว่าสิเป็นมะเขือเทศเขือเปราะหรือว่าพวกกะเพราโหระพาก็สามารถนำมาชำในลักษณะนี้ได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับวิธีการชำมะเขือพวงด้วยน้ำวิธีนี้เป็นวิธีการเฮ็ดที่ง่ายสามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อเมล็ดพันธุ์หรือว่าซื้อกิ่งพันธุ์เพียงแค่เฮามีกิ่งพันธุ์ครับก็มาชำโดยวิธีนี้ก็สิมีมะเขือพวงไว้รับประทานย่นระยะเวลานะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกอย่างหนึ่งเฮาก็สามารถนำมาชำเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมของเฮาได้อีกอย่างหนึ่งกิ่งพันธุ์ของเฮาบ่กลายพันธุ์ครับสำหรับผู้ใดสนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งแล้วนะครับถือว่าได้ผลดีครับ